สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะรีวิว PAILDRAMON ที่มาในรูปแบบของ Plastic Model Kit ซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายเมื่อเดือนเก้าปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา ห้าพันห้าร้อย เยนครับโดยสำหรับด้านหน้ากล่องนะครับก็จะมีโลโก้ Digimon Zero Two นะครับชื่อลายว่า Figure-rise Standard Amplified แล้วก็โลโก้จากทางค่าย Bandai รวมถึงตัวหนังสือว่า PAILDRAMON ที่จะมาพร้อมกับตัว PAILDRAMON ในรูปแบบของภาพวาดครับส่วนด้านล่างก็จะมีคำอธิบายอาวุธของ PAILDRAMON พร้อมกับฉากแอคชั่นต่างๆด้วยครับส่วนด้านบนจะมีคำอธิบายชื่อลาย Figure-rise Standard รวมถึงข้อมูลของ PAILDRAMON แล้วก็รูปหลังจากที่ประกอบเสร็จโดยไม่มีการทำสีเพิ่มครับอีกสองด้านที่เหลือก็จะเป็นการ close up ของฝากล่องครอบด้านหน้าครับในส่วนต่อมาจะเป็นการรีวิวแผงแบบคร่าวๆลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือวิธีการประกอบมาเป็นลักษณะรูปเล่มครับโดยที่สองหน้าแรกก็จะมีการบอกจำนวนแผงที่มาทั้งหมดสิบแผงแล้วเราจะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนหัวแล้วก็มาลำตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยส่วนแขนทั้งสองข้างแล้วก็มาขาทั้งสองข้างแล้วก็ส่วนเอวครับแล้วก็นำทุกส่วนก่อนหน้านี้มาประกอบเป็น PAILDRAMON แล้วก็ต่อด้วยส่วนปีกกันเลยนะครับและส่วนต่อมาก็จะเป็น Biological Cannon นะครับแล้วก็ตามด้วยกิมมิคลูกเล่นอาวุธทั้งหมดของตัว PAILDRAMON ครับปกด้านหลังก็จะมีการบอกข้อมูลอาวุธของ PAILDRAMON รวมถึง color guide ครับแผง A จะเป็น multicolor ที่มีทั้งสีแดงสีเทาเข้มสีดำแล้วก็สีเขียวเข้มนะครับแล้วก็ให้มาสองแผงครับแผง บี หนึ่ง และแผง บี สอง นะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีชิ้นส่วนบริเวณเล็บมือแล้วก็เล็บเท้ารวมถึงปลายแหลมที่เป็นกรอบหัวไหล่นะครับเป็นชิ้นส่วนซ้ำกันแผง ซี หนึ่ง และแผง ซี สอง จะเป็นสีดำแบบเงานะครับโดยบริเวณชิ้นส่วนที่ซ้ำกันส่วนนี้จะเป็นส่วนแขนกับส่วนขาครับแผง ดี หนึ่ง และแผง ดี สอง จะเป็นแผงสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีบริเวณส่วนนี้นะครับที่เป็นชิ้นส่วนซ้ำกันครับแผง อี หนึ่ง จะเป็นแผงสีเขียวเข้มแล้วเป็นเกราะด้านนอกครับแผง อี สอง ก็จะเป็นเกราะด้านนอกแต่เป็นสีเขียวโทนสว่างครับสำหรับสติกเกอร์ที่มาภายในกล่องก็สามารถแกะติดได้เลยครับสำหรับส่วนปีกก็มีการใช้ชิ้นส่วนพลาสติกแบบ พี อี ที ด้วยนะครับและก็มีการให้เส้นลวดมาทั้งหมดสามเส้นครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์ก่อนเลยครับสำหรับสองตำแหน่งแรกนะครับก็จะเป็นดวงตาทั้งสองข้างครับตำแหน่งต่อมาก็จะเป็นสติกเกอร์สีเทาเข้มแล้วก็มีลายเส้นสีดำตรงเกาะส่วนคอสำหรับเกาะหน้าอกทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แถบสีแดงแล้วก็มีลายเส้นสีดำสำหรับผิวหนังที่เป็นช่วงลำตัวก็จะเป็นสติกเกอร์แถบสีเทาครับต่อมาจะเป็นส่วนเกาะหัวไหล่นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แถบสีแดงแล้วก็มีลายเส้นสีดำสองตำแหน่งครับตามด้วยเกาะส่วนแขนตรงกลางก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงตรงส่วนนี้และส่วนต่อมาจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีทั้งสติกเกอร์สีเขียวโทนเมลิกแล้วมีแถบสีแดงแล้วก็มีลายเส้นสีดำและนอกจากนี้ด้านในฝ่ามือที่เป็นชิ้นส่วนสีแดงก็จะมีสติกเกอร์แถบสีดำทั้งหมดสามตำแหน่งโดยที่แขนอีกข้างหนึ่งตั้งแต่เกาะหัวไหล่เกาะส่วนแขนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังและส่วนสุดท้ายก็เป็นด้านในฝ่ามือก็จะแปะติดตำแหน่งเดียวกันเลยครับเราก็จะมีความสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวไม่รวมปลายเขาอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนติเมตรครับสำหรับจุดขยับส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนหัวกับส่วนคอครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้จะเป็นแกนข้อต่อบอลจอยทางด้านบนคอแล้วก็ด้านล่างคอนะครับก็จะทำให้เราสามารถหมุนได้ครบ สาม ร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของมุมก้มแล้วก็มุมเงยด้วยนะครับเอียงมาทางด้านข้างหรือจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระแบบนี้ก็ได้ครับส่วนหน้าอกก็จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยนะครับก็จะทำให้เราหมุนมาทางด้านซ้ายด้านขวาได้ครับแล้วก็เอียงมาทางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยได้ประมาณนี้ด้วยครับส่วนหน้าท้องก็จะประกอบด้วยแกนหมุนด้วยกันทั้งหมดสามตำแหน่งนะครับโดยที่ตำแหน่งแรกก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยแบบนี้นะครับตำแหน่งที่สองก็จะทำหน้าที่หมุนมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนมาทางด้านขวาได้นะครับตำแหน่งสุดท้ายก็จะทำหน้าที่เอียงมาทางด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ครับส่วนแขนจุดแรกจะอยู่ด้านในนอกด้านข้างนะครับจะเป็นแกนข้อต่อบอลจอยที่จะทำหน้าที่หมุนออกมาทางด้านนอกแนวนี้ได้หรือจะคอยหมุนขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างแนวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ยังหมุนขึ้นกับหมุนลงอีกแนวหนึ่งก็ได้ครับส่วนหัวไหล่จะเป็นแกนข้อต่อแบบบอลจอยก็จะทำให้เราหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศานะครับและถ้าเราทำการดึงแกนข้อต่อตรงส่วนหัวไหล่ออกมาทางด้านนอกก็จะทำให้เราสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังรวมถึงการโยกขึ้นมาทางด้านบนกับโยกลงมาทางด้านล่างก็ได้นะครับและตรงส่วนหัวไหล่เราก็ยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงแบบนี้ด้วยครับส่วนเกาะหัวไหล่ที่มีปลายแหลมนะครับเราหมุนออกมาทางด้านนอกด้านในแบบนี้ได้นะครับหรือจะหมุนมาทางด้านนอกด้านในอีกแนวหนึ่งก็ได้นะครับส่วนเกาะหัวไหล่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็หมุนขึ้นกับหมุนลงได้ไม่มากครับส่วนต้นแขนก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาข้อศอกจะมีแกนหมุนด้วยกันหนึ่งจุดจะทำให้งอได้สูงประมาณเก้าสิบองศานะครับและเกาะส่วนแขนที่เป็นสีดำก็ยังหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาด้วยครับส่วนข้อมือนะครับจะเป็นแกนหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงแล้วก็ยังมีบอลจอยที่ทำหน้าที่หมุนเข้าด้านในแล้วก็พอจะหมุนออกมาทางด้านนอกได้ด้วยครับสำหรับส่วนนิ้วทั้งห้านิ้วนะครับก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนนิ้วสีแดงโดยจะมีแกนข้อต่อทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างโดยที่ด้านล่างนะครับเราก็สามารถหมุนลงมาทางด้านในแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้ได้นะครับหรือจะโยกขึ้นกับโยกลงแนวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาและส่วนด้านบนนะครับก็จะโยกขึ้นโยกลงแบบนี้ได้แล้วก็หมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกันด้วยครับส่วนขาเราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้ประมาณเก้าสิบองศานะครับแล้วก้าวขึ้นมาทางด้านหลังได้ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับเราก็ยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้ประมาณนี้ก่อนแต่ถ้าเราต้องการที่จะกางได้มากขึ้นเราจะต้องทำการหมุนแกนวางขาลงมาทางด้านล่างแล้วก็ตามด้วยการกางส่วนต้นขาส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนก็จะทำให้กางได้มากขึ้นแล้วครับส่วนต้นขาจะเป็นแกนหมุนเข้าด้านในแล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับส่วนหัวเข่าก็จะมีจุดขยับด้วยกันหนึ่งจุดจะทำให้งอได้สูงเกือบเก้าสิบองศาได้เลยครับส่วนข้อเท้านะครับเราหมุนเข้าด้านในแล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกแนวนี้ได้จุดที่สองก็หมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงแนวนี้ได้นะครับจุดที่สามตรงฝ่าเท้าตรงนี้เราจะหมุนเข้าด้านในแล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกอีกแนวหนึ่งได้และส่วนกรงเล็บก็ยังพอจะหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงแบบนี้ได้ครับส่วนหางจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกส่วนนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นการใช้เส้นลวดก็จะทำให้การเคลื่อนไหวตรงส่วนหางดูเป็นธรรมชาติสมจริงมากขึ้นครับแล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน อี สิบแปด เพื่อมาติดตั้งเข้ากับ Action Base ได้ด้วยนะครับโดยเราจะเริ่มจากการนำส่วนหางแกะออกมาแล้วก็นำชิ้นส่วน อี สิบแปด มาติดเข้ากับส่วนหาง เราก็นำมาติดเข้ากับส่วนด้านหลังเอวได้เลยครับสำหรับส่วนปีกที่อยู่ด้านบนนะครับจุดขยับจุดแรกจะทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าเราก็ยังสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านหลังแบบนี้ได้นะครับรวมถึงการโยกขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็โยกลงมาทางด้านล่างแบบนี้ได้ตรงส่วนนี้จะเป็น ball joint นะครับจุดที่สองจะทำหน้าที่หมุนมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังได้อีกแนวหนึ่งนะครับและจุดที่สามที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังแบบนี้ครับส่วนปีกที่อยู่ทางด้านล่างนะครับจุดขยับจุดแรกเราจะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าเราก็ยังหมุนมาทางด้านหลังแบบนี้ได้นะครับเราก็ยังสามารถดันขึ้นกับกดลงแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะโยกไปมาแบบนี้ก็ได้นะครับตรงส่วนนี้จะเป็น ball joint และจุดที่สองจะทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังได้นะครับจุดสุดท้ายตรงส่วนนี้นะครับจะทำหน้าที่กางปีกกับหุบปีกครับและส่วนตรงกลางปีกนะครับก็ยังมีตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์ที่เป็นสีเขียวโทนเมทัลลิกแล้วก็มีแถบสีแดงพร้อมกับลายเส้นสีดำด้วยครับและสำหรับการติดตั้งส่วนปีกนะครับก็จะเป็นการใช้แกนหมุนทั่วไปนะครับโดยเมื่อเรานำมาติดตั้งแล้วก็พอจะหมุนมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนมาทางด้านขวาได้ด้วยครับสำหรับ Biological Cannon นะครับก็ยังมีตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะครับโดยที่สองตำแหน่งแรกก็อยู่ทางด้านในแล้วก็ด้านนอกที่จะเป็นสติกเกอร์แถบสีเทาเข้มแล้วก็มีลายเส้นสีดำนะครับและอีกสองตำแหน่งก็จะเป็นบริเวณปากกระบอกปืนที่เป็นสติกเกอร์สีแดงด้วยครับโดยที่สายสะพายจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนทั้งหมดห้าชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ยังมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมดห้าจุดโดยที่สี่จุดแรกจะทำหน้าที่เป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังและตำแหน่งสุดท้ายตรงส่วนนี้ก็ยังเป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาครับแล้วก็ยังมีแกนข้อต่อที่ติดกับ Biological Cannon ตรงส่วนนี้ที่ทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนมาทางด้านขวาได้ด้วยนะครับและถ้าเราต้องการที่จะไม่หมุนตรงชิ้นส่วนนี้เราก็นำชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านในตรงส่วนนี้กดลงมาทางด้านล่างได้เลยนะครับก็จะทำให้ตรงส่วนนี้ไม่สามารถขยับได้ครับและสำหรับตรงปากกระบอกปืนนะครับถ้าเราหมุนเข้ามาทางด้านในแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาก็จะทำให้อยู่ในโหมดของ Long Range Cannon ได้ด้วยนะครับและเราก็ยังสามารถนำ Biological Cannon ทั้งสองกระบอกมาติดตั้งเข้ากันได้ด้วยนะครับก็จะอยู่ในโหมดของ Combine Cannon ครับและก็ยังมีการให้ part ไม่ติดตั้งสำหรับตอนที่เรายิงปลายแหลมออกจากเกราะแขนทั้งสองข้างด้วยครับจะเริ่มจากการแกะชิ้นส่วนที่เป็นที่ยิงออกมาก่อนครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วน เอ ยี่สิบสี่ นะครับมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านบนเกาะส่วนแขนครับสำหรับที่ยิงเราจะทำการแยกออกมาเป็นสองส่วนครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วน เอ สิบเอ็ด มาติดเข้ากับที่ยิงได้เลยนะครับโดยสำหรับวิธีการสังเกตตอนติดตั้งเราจะต้องหันร่องสี่เหลี่ยมขึ้นทางด้านบนหรือหันลงทางด้านล่างครับเราก็นำที่ยิงมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมสีแดงครับตามด้วยการนำเส้นลวดมาใส่เข้ากับชิ้นส่วน เอ สิบเอ็ด ได้เลยครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วน บี หนึ่ง หรือ บี สองสิบเอ็ด มาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมตรงบริเวณส่วนนี้ของปลายแหลมได้เลยครับแล้วก็นำมาติดเข้ากับปลายลวดอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นท่าตอนที่ใช้ Sting Strike หรือ Eskrima แล้วครับและเส้นลวดที่ให้มานะครับเราก็ยังสามารถดัดได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับตั้งแต่การแยกสีทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับโดยเฉพาะส่วนหัวกับช่วงลำตัว แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีแบบด้านยกเว้นกรอบสีดำจะเป็นแบบเงา ซึ่งแน่นอนครับเวลาที่เราประกอบจะต้องใช้แรงมากกว่าปกติรวมถึงส่วนที่เป็นจุดขยับอย่างส่วนต้นขาจะค่อนข้างแน่นตรงส่วนนี้อยากจะให้ระวังเป็นพิเศษครับเราก็จะเป็นการใช้สองชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่มาประกอบกันก็จะทำให้เห็นรอยผ่ากลางหลายส่วนครับแล้วตัวนี้ก็ไม่มี undergate ด้วยครับสำหรับจุดขยับโดยรวมทำมาได้โอเคในระดับหนึ่งครับเพราะส่วนหัวเข่าจะมีจุดขยับแค่จุดเดียวเลยทำให้การจัดท่าโดนจำกัดและตอนที่เราขยับอยากให้ระวังส่วนปลายแหลมที่อยู่ตามกรอบหัวไหล่ข้อศอกแล้วก็หัวเข่าด้วยครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบสไตล์ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ